ต่อแต่นี้ไปเป็นโอกาสอันดีที่ชีวิตของเรายืนยาวข่าวไกลมาถึงวันเวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาเิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงตั้งใจฟังธรรมตั้งใจภาวนาจริงๆในช่วงเวลาที่เราฟังธรรมอยู่ การฟังธรรมนี้ถ้าจิตใจเราจดจ่ออยู่ในการได้ยินได้ฟังก็เป็นเหมือนหนึ่งเป็นบริกรรมภาวนาอันหนึ่งไม่ให้จิตใจเราไปที่อื่นได้ด้วยการฟังธรรมการฟังธรรมนี้ท่านว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันสำคัญยิ่ง เพราะว่าสิ่งใดที่เราลังเลสงสัยในทานในศีลในภาวนาอันใดอยู่ช่วงคณะที่เราฟังธรรมนั้นจะแก้ความลังเลสงสัยในใจของเราได้ด้วยการฟังธรรมการฟังด้วยดีย่อมเกิดสติปัญญาคำว่าฟังด้วยดี ในเวลาที่เราฟังให้มีสติความระลึกได้อยู่เสมอไม่ให้จิตพั่งเถอดถ้าเรานึกบริกรรมภาวนาพุโทโธก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจเข้าออกให้จิตใจสงบรังงับแนว่วโยในบริกรรมนั้นอุบายธรรมใดๆก็ตาม ถ้าหาว่ากำหนดจริงๆนำมาตักเตือนจิตใจของตนแล้วก็ดีมีประโยชน์ทุกอุบายธรรมท่านเปรียบอุปมาเหมือนอาหารที่มนุษย์คนเราบริโภคอาหารนั้นไม่เป็นพิษเป็นภยัยเราบริโภคอาหารชนิดใดก็ตามยอมยังชีวิตให้เป็นมาโดยลำดับ คนเราทุกคนนั้นตั้งอยู่ได้ด้วยอาหารเกิดมาหลายสิบปีแล้วก็มีชีวิตที่เป็นมาได้ต่อวันต่อคืนต่อเดือนต่อปีต่อหลายสิบปีมานั้นอาหารเป็นเครื่องจุนเจือชีวิตให้เป็นมาการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเราจะต้องอาศัยการนึกการเจริญ ท่านให้ชื่อว่าบริกรรมนึกน้อมสิ่งที่เรานึกน้อมให้ต่อเนื่องกันไปเพื่อตัดอารมณ์สัญญากิเลสตัณหาในใจของเรานั่นแหละ้มันขาดสะบั้นลงไปธรรมดากิเลสนั้นท่านว่ากิเลสมาร สังขารมานจิตท,ที่ปรุงแต่งก็เป็นมานเป็นกิเลสสังขารมานกิเลสมานนี่แหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่คือมันคอยหลอกลวงให้คนเราพลั่งเผลอลุ่มหลงขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาขาดยิจชาความรู้ ในทางพุทธศาสนาก็เพราะกิเลสมารสังขารมารจิตสังขารขันธมารลปร่างกายธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ก็เป็นตัวมารอันสำคัญถ้าใครรู้ไม่เท่าเอาไม่ทันตัวขันธมารมานี้เวลาอยู่ดีสบาย มันก็พาให้เกิดเชินอย่างหนึง่งก็เป็นทางหลงไปได้ทีนี้ถ้าเกิดเจ็บไข้ไม่สบายอดอดแอดแอดมันก็เป็นอุปสรรคเพืามันเอาความไม่สบายมาเป็นอารมณ์แทนที่จะเอาพุทธโธพร,ระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไม่เอาเอาความไม่สบาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยมันเกิดขึ้นนิดหน่อยมันก็ปรุงแต่งเลื่อยเปล่อยไปจนถึงขั้นว่าจะถึงความแตกความตายแน่ละคราวนี้มันปรุงไปแต่งไปพระพุทธเจ้าพระองค์จึงไม่ให้เชื่อไม่ให้หลงอันธรรมดาลูกนามกายใจของมนุษย์นั้นท่านว่ามันมีกฎเกณฑ์มาจากกรรมเป็นของของตน คนเล่าท่าหากว่าทำกรรมชั่วมีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เว้นวางไม่เว้นวางแต่พบก่อนหนหลังบุคคลผู้มีอายุสั้นพลันตายก็มาจากเหตุนี้คือทำลายชีวิตผู้อืน่นก็พลอยให้ชีวิตของตนสั้นพลันตาย การที่เรามีชีวิตลมหายใจอยู่ในขณะนี้เวลานี้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมีกุศลเราจะได้นั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจหรือจะนึกอาการสามสิบสองอย่างที่สวดไปเมื่อตะกี้นี้ก็เป็นอุบายอันหนึง่ง เคอเจ็ดมันหลงกายหลงโรูประขันแต่ละชิ้นแต่ละหันเมื่อเจ็ดมันหลงแล้วแม่สิ่งนั้นจะไม่มั่นคงทาวรก็ตามจิตมันก็หลอกลวงให้หลงไหลไปว่าโลกประขันอาการสามสิบสองนี้เป็นของเที่ยงมัน่นทาวรยั่งยืนตลอดไปไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายมันโกหกพกลมทางนั้น เราจะยิบยกอันใดามาพิจารณาในกายยกตาสติกรรมฐานได้ทุกอย่างถ้าจะเอาคำว่าปฏิโกณไม่สวยงามในร่างกายของเรานี่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆก็เต็มตัวเราทุกคนกำหนดไปเถิดเราจะรู้ได้เข้าใจ แต่ว่าเมื่อไม่กำหนดไม่เพ่งดูมองแต่ผิวเผินอาการภายนอกก็มักจะให้สำคัญผิดคิดว่าตัวเรานี่มั่นคงถาวรยั่งยืนไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีไข้และไม่มีตายเมื่อเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาแล้วเอาแหละทีนียุ่งยากที่สุด เพราะจิตที่มันสังขารมานกิเลสมานนั้นมันเอาขันธมานเป็นเหตุเป็นปัจจัยเอาสิ่งนี้ละมากระตุ้มเตือนเมื่อคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่โยเดสบายจิตมันก็วิตกวิจา์ไปทุกแง่ทุกหมุมเพราะว่าจิตไม่สงบ ถ้าเจสงบแน่วแน่มั่นคงลงกรรม,มาฐานตกอันความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่เฉพาะแต่มนุษย์แม้สัตว์จริงเดรัจฉานเขาก็เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเขาก็ต้องตายด้วยมือมนุษย์ไปเก็บมาเป็นอาหารการกินมนุษย์เรียกว่าบังคับบรรจาฆ่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมา แต่มนุษย์คนเหล่านั้นไม่ได้สำนึกระลึกขึ้นมาในใจของตัวเองสิ่งใดที่ตนชอบคอพอใจก็ทำไปตามอำนาจสัณนั้นดังน,นั้นบาปกรรมต่างๆมันจึงให้ผลแม้จิตใจของคนมุ่งหวังเพื่อจะให้ได้ความดีมีบุญกุศลก็ตามแต่สิ่งที่มนุษย์ประกอบกระทำอยู่ มันเป็นไปเพื่อบาปอากุศลอยู่ภายในตัวภายในกายวาจาจิตนั้นก็ได้รับผลของบาปทีนี้เมื่อได้รับผลของบาปมากจนกระทั่งปรากฏการออกมาแล้วก็มาเสียอกเสียใจบางคนเกิดมาตาบอดตั้งแต่กำเนิดเกิดมาไม่เห็นฟ้าเห็นดินอะไรหละ เพราะว่าจะโกกบอกพอมาเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าตนเป็นคนตาไม่เห็นบางคนก็มือเท้าอวัยวะร่างกายทุกส่วนเสียไปหูเสียไปตาเสียไปจมูกเสียไปปากเล่นตัวเสียไปบางคนจนพูดไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นไปท่านว่าจิตเป็นใบจิตเป็นบ้าเสียจริตผิดมนุษย์ก็ยิ่งลายไปอีกแม้ร่างกายจะเป็นรูปมนุษย์ก็าตามแต่จิตใจนั้นเหมือนกับว่าตกโย่ในหม้อนรกเดือดร้อนวุ่นวายทั้งพ่อแม่ญาติกาวงศาร้องให้ตลอดวันตลอดคืนนี่แห คือว่าบาปที่มนุษย์ทำมันไม่ฟังแหละเวลามันจะทำแลละข้าจะทำแล้วใครจะมาขัดขวางไม่ได้ทำไปตามอำนาจกิเลสความโกรธกิเลสความโลภก,กิเลสความหลงแล้วผลมันให้มาแล้วก็ไม่พอใจเป็นทุกข์นี่แหละพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ จึงได้ตักเตือนสั่งสอนว่าอย่าทำบาปตั้งใจทำบุญตั้งใจรักษาศีลภาวนาดีชั่วบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์อันมันเกิดขึ้นในกายวาจาจิตของคนเหล่านี้ไม่มีคนอื่นใดจะมาทำให้ตัวเราเองทำเอาเองทางนั้นใจคิดอยู่ในสิ่งที่เป็นบาป จะทำบาปอยู่ตลอดเวลาอันนั้นจะได้ชือว่าทำกรรมทางจิตจังทางใจอยู่ไม่ว่าอย่างไรคนเราชอบพูดแต่ว่าจาที่ไม่ดีไม่งามมันก็ชื่อว่าทำบาปพูดบาปกล่าวบาปอยู่ตลอดเวลาความประพฤติการกระทำก็ทำไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล แต่คนเราพูดประกอบกระทำมันไม่รู้สึกตัวมักจะมาเห็นว่าตัวเราพูดดีว่าดีถูกต้องหาได้รู้ไม่ว่าจิตใจของเราภายในนั้นมันร้อนหรือมันเย็นมันผิดหรือมันถูกสงบหรือไม่สงบตั้งมั่นเที่ยงตรงคงที่ไหมขยันมันเพียรในการ ปฏิบัติบูชาภาวนาไหมหรือมีอารมณ์อันใดเป็นเครื่องอยู่อาศัยภายในใจของตนสิ่งเหล่านี้เราต้องภาวนาทางนั้นจึงจะเข้าใจเจตใจสงบระงับจึงจะเข้าใจได้ไม่ใช่ว่าคิดลงแต่งไปอะไรต่อมิอะไรหลักการในทาง คำสอนทางพุทธศาสานาท่านสอนกันไว้มานานแล้วว่าอันโทษของคนอื่นเห็นได้ง่ายแต่ว่าฝ่ายของตัวเห็นได้ยากสิ่งที่เราทำผิดอยู่ไม่รู้สึกตัวแต่คนอื่นทำเล็กๆน้อยๆก็รู้ได้เข้าใจเนี่คือว่าใจส่งนอกใจไม่สงบตั้งมัน่น ใจไม่นึกถึงความตายที่จะมาถึงตนเจตมันก็วุ่นวายแสสายไปในแต่เรื่องภายนอกไม่มาลู้แจ้งลู้จักลู้จริงภายในตัวของตัวเองปลอยให้ความประมาทมัวเมาเข้าทับถมเจ็ดใจก็มืดเม็ดปิดบงังเมือ่อมืดเมิดปิดบงังมากเข้าเท่าไร ไม่มีทางรู้สึกตัวได้เวลาที่เรายังมีสติอยู่พอจะตั้งจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาพุทโธให้ใจของเราสงบระงับก็ให้พากันเริธรรมเลกธรรมเลกปฏิบัติเพราะว่าวันเวลาไม่ได้รอท่าใคร ชีวิตของคนเรานั้นมันไหลไปสู่ความแก่ความชราความเจ็บไข้และความตายอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หยุดหยอด่อนถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเลือกการเลือกเวลาอยู่หมายว่าข้างหน้าเราจะทําอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดนั่นแหละอย่าไปเชื่อไปหลงเวลาปัจจุบันเป็นเวลาสำคัญ อดีตอนาคตไม่สำคัญอดีตอนาคตมันปัจจุบันมันผ่านมาปัจจุบันจะไปถึงดวงจิตดวงใจในเวลาปัจจุบันสติก็จิตผู้รู้นั่นเองเป็นผู้ระลึกขึ้นมาระลึกโยเสมอในมหาสติปัฏฐานพระองค์สอนไว้ให้ระลึก กเวลาและให้ลึกให้มากด้วยสตินั้นให้มากที่สุดก่อนจะนั่งนั่งภาวานาแล้วก็ให้มีสติระลึกระลึกภาวานาอยู่นั่นเองตั้งให้มัน่นเอาให้มันจริงจังลงไปคอยระวัง สังขารมานกิเลสมานมันเป็นอุปสรรคคอยฆ่าคอยทำลายอยู่เสมอมันก็เอา,อ,า <c oughs> อ้างความไม่สบายบ้างอ้างความสบายบ้างพาให้หลงลืมขาดสติสัมปชัญญะขาดสติความระลึกได้มันลอยออกไปอารมณ์อืน่น พุทโธพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี้เจตมันไม่เห็นไม่มาอยู่ที่นี้พุทโธพระพุทธเจ้าคือเจตด,ดวงที่รู้อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แหละผู้จะเข้าถึงพุทธะพุทธะแปลว่ารู้รู้จักรู้จกัก,จกผิดรู้จักถูกรู้จักบาปละบาปรู้จักบุญทำบุญ รู้จากการนั่งสมาธิภาวนาปฏิบัติบูชาภาวนาในใจถ้าไม่รู้จักเหล่านี้แล้วประกอบกระทำไปโดยความไม่รู้ผลที่สุดแทนที่มันจะสงบระงรับก็เลยได้รับความไม่สงบระงรับไม่ใช่เป็นความสุขมันเกิดความทุกข์ขึ้นมา แทนที่การนั่งสมาธิภาวนามันเป็นความสุขความสบายแล้ว,วเป็นเวลาหยุดกายกรรมสิ่งที่ทำการงานด้วยกายก็ไม่มีแล้ววันนั่งขับสมาธิภาวนาสงบระงับหมดนั่นคือว่ากิจกรรมที่จะให้เป็นบาปเป็นอกุศลก็ไม่มีแล้ว วาจีกรรมคำพูดต่างๆก็ไม่มีมโนกรรมเจตใจเรากน็นึกน้อมอยู่ในบริกรรมภาวนานึกน้อมอยู่ในกายยกตาสติกรรมฐานนึกอยู่เจริญอย่ในาศาสนาธรรมคําสอนพระพุทธเจา้าทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจก็ทําความดี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปโดยตลอดเจตที่เศร้าหมองขุนมัวก็ย่อมหายไปจิตที่เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในทานศีลภาวนาก็บังเกิดมีขึ้นความท้อแท้อ่อนแอในดวงจิตดวงใจก็หมดไปมีแต่ศรัทธาภาษาธะความเชื่อความเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา โมโหทโสฟุ้งซ่านลำคาญดับไปเจ็ดใจก็เหมือนว่าปฏทิพสวาราสองทางสว่างสวัยทำอะไรก็รู้พูดอะไรก็รู้คิดอะไรก็รู้บาปจะเกิดขึ้นก็รู้ละได้ก่อนมันเกิดขึ้นบนโกศนก็รู้จากประกอบกระทำ มันมีอยู่ในดวงใจนี่ทางนั้นไม่ต้องไปหาที่อื่นจึงว่ามีอยู่ในพุทธโธคุณพระพุทธเจ้าพุทธโธพร,ระพุทธเจ้านั้นพระองค์ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญบารมีมาชีอสงไขยแสนมาหากัปจึงได้มาตรัสรูลเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกเราทุกคนก็ให้เป็นผู้มีสติรละลึกถึงพุทธองค์ ว่าทำไมพระองค์จึงมีความพาดความเพียรความอดความทนความขยันมั่นเพียนไม่ท้อถอยทำไมใจของเราจึงมีแต่ที่จะท้อแท้อ่อนแอท้อถอยอยู่เสมอเวลาจะทําคุามงามความดีไม่ค่อยเสียสละชีวิตสู้ แะนั้นสังขารมานกิเลสมานอันใดที่มันจะมาทำให้จิตใจเราหลงก,ก็ต้องระลึกถึงพระบรมมาศาสดา,ศาในวันที่พระองค์จะได้ตัดสรลูพระองค์เสียสละทุกสิ่งทุกประการแม่ชีวิตเลือดเนื้อเชื่อไขพระองค์ก็เสียสละนั่งสมาธิภาวนาพระองค์ไม่ จะไม่ลบไปมาในที่ใดๆแม้ชีวิตจะแตกดับก็ช่างมันเถอะถ้าไม่ได้ตรัสรูลเป็นพระพุทธเจ้าจึงไม่ท่อถอยแสดงถึงน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้านักแน่นเหมือนแผ่นดินพื้นพระสุธาหน้าแผ่นดินมีความหนักแน่นอย่างไร นำพระทัยใจกับพุทธเจ้าของเราก็นักแน่นอย่างนั้นอันเราทุกๆคนทุกดวงใจถ้าเราไม่ทำใจเหมือนแผ่นดินแล้วก็จะมาหวั่นไหวสั่นสะเทือนอยู่ในโลกนี้เพราะโลกที่เราอยู่นี้ท่านให้ชื่อว่าโลกกระทำแปดประการมีลาบก็ต้องมีเสื่อมลาบเป็นคู่กันมียศก็ต้องมีเสื่อมยศ เป็นคู่กันมีสุขก็ต้องมีทุกข์เป็นคู่กันมีสรรเสริญเยินยอก็ต้องมีความตีตียนนินทาเป็นคู่กันถ้าใครจะไปเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละเพราะธรรมดาโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ให้ชื่อว่าโลกกระทำกระทบกระเทือนใจมนุษย์คนเราอยู่ตลอดการ แต่คนเราผู้ไม่ภาวานาจิตใจไม่สงบมันก็จะเลือกเอาแต่ความสรรเสริญเยินยอกเทิดทูนว่าดีว่าเด่นหาลู่ไม่ว่าถ้าจิตเราไปหลงอยู่ในแง่แห่งความดีความสรรเสริญเมื่อความติเตียนนินทาว่าไลายป้ายสีจิตหลงอันนี้มันก็ออกไปยึดเอาก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา ถ้าอะไรมันเกิดขึ้นให้รู้เท่าทันไว้ว่าเราภาวนาทำความเพียนเพื่อละกีเลสให้มันหมดไปสิ่นไปไม่ใช่ภาวนาเอาทุกข์เอากิเลสเรื่องต่างๆมันก็ตกออกจากจิตใจไปจิตใจก็ย่อมแจ้งสว่างสวัยอยู่ภายในใจของตัวเอง ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปมาที่ไหนทุกอิริยาบถก็บํำเพ็ญภาวนาได้ตลอดเวลาสบายก็ภาวนาได้ไม่สบายก็ภาวนาได้ยิ่งไม่สบายเท่าไหร่ยิ่งภาวนาให้มากเพราะว่าความไม่สบายนั้นมันแสดงทุกข์ขัดส ผู้ใดเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในการมาเกิดมาตายในโลกนี้ผู้นั้นก็จะรีบเร่งสร้างคุณงามความดีของตนให้เจริญก้าวหน้าไปไม่ปล่อยให้จิตใจเลอะเทอะฟุ้งซ่านลำคาญไปในที่อื่นผู้นั้นจะต้องสังวรระวังรักษาจิตใจของตน ให้มาสงบตั้งมัน่นโยภายในกายวาจาจิตจนดะลึกได้จเจริญได้ทุกลมหายใจเข้าออกในจิตใจให้มันมองเห็นอยู่เสมอพระพุทธเจ้าพระธรรมพรสงฆ์ทานศีลภาวนาการสดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอน เพื่อเอาจิตใจของเราให้มารู้จักรู้แจ้งร,รู้จริงรู้อยู่ในกายในจิตของตัวเองไม่ให้จิตประมาทมัวเมาเข้ามาย่ำยีจิตใจของตัวเองจนกระทั่งหาเวลานั่งสมาธิภาวานาสงบกายสงบจิตไม่ได้เมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในหัวใจตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่คนอื่นจะแก้ให้ได้ผู้อื่นคนอื่นก็เป็นผู้แนะนำตักเตือนบอกลั่งสั่งสอนตามกำลังความสามารถเท่านั้นเองแม้องค์พระสาทสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อพระองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่พระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตถาคตนั้นเป็นผู้ ตัดเป็นผู้ชี้แจงสแสดงตามหลักพระธรรมในแต่สาวกต่างหากจะต้องนำไปประพฤติปฏิบัติชำระกิเลสราคะโทสะโมหะของตนเองไม่ใช่เราตถาคตไปละกิเลสให้ท่านทั้งหลายเธอก็ได้ความว่าเราต้องปฏิบัติภาวนา เราต้องบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาไม่ใช่มุ่งให้ผู้อื่นทำให้มันเป็นเรื่องของจิตใจพุทโธในดวงใจจึงต้องเจริญอยู่เป็นเนตติดต่อกันไปไม่ให้ขาดระยะเมื่อจิตใจของเรามีคนพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก็คือมีพระธรรมประสงค์เป็นอารมณ์เมื่ออารมณ์ใน คุณพระพุทธเจ้ามีอยู่จิตใจก็เลื่อมใสศรัทธ,ธาเต็มที่ท่านว่าบุคคลโคด้ายก็ตามไม่เลือกว่าหญิงชายคาเรหัดละบันปรจจิตมีความเชื่อเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โคนั้นแตกดับตายไปก็ย่อมไปโซสวรรค์เทวโลกพม,มโลกไม่ไปโสอบายภู ด้วยอำนาเลื่อมใสศรัทธาในคุณประพุทธประธรรมประสงค์นี้จึงเป็นอุบายธรรมอันสำคัญยิ่งฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายทุกคนได้สดับแล้วให้จดจำนำไปประพฤติปฏิบัติตนก็จะมีแต่ความสุขความเจริญในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเยลา เอวังก็มีด้วยประกาศชนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตปวัตตวันตรายโยทุพิติคายุโกภวะอภิวาธนาชีริสนิจังวุทธาปจายิโนจตตาโรธรรม,มาวทันติอายุวันโนโสขังภาลัง